สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวหมู่บ้านเก่าของชาวสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ทางหลังข่อยสิเป็นหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านเก่าของสวีเดนนี่เพิ่นสิเป็นสีแดงเด้อพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิเป็นสีแดง แต่ว่าของนอร์เวย์เพิ่นสิเป็นสีออกไอ ออกดำๆคล้ำๆเนาะพี่น้องเนาะ พูนผู้หนึ่งก็ไปยืนถ่ายรูปอยู่ทางพุ่นพี่เจี๊ยบเราไปถ่ายรูปอยู่ทางพุ่นคนก็มาเที่ยวหลายหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าทางพุ่นก็สิเป็นสนามกอล์ฟเนาะพี่น้องเนาะ คนก็ย่างเที่ยวมาข่อยสิพาเจ้าย่าง พี่น้องข่อยพ้อเห็ดเห็ดเกิดเจ้าเบิ่งในพื้นจังซี่ล่ะเห็ดเกิดย่างไปแล้วพี่เจี๊ยบ เจอเห็ด นี่พี่น้องเบิ่ง เห็ดสวีเดนเกิดแป้นแป้นพวกเจ้าเหลียวเห็นเห็ดคือข่อยบ่ตั้งเติงเมืองเต็งเมงอยู่จังซี่ล่ะ เห็ด เห็ดคักๆล่ะพี่น้องนี่เห็ดคักๆนี่ ให้พวกเจ้าเบิ่งคักๆนี่ เห็ดหมู่นี่ถามว่ากินได้บ่กินได้พี่น้องแต่หม่องนี้มันเป็นหม่องท่องเที่ยวเนาะ เห็ดอันนี้เพิ่นสิกินได้อยู่เด้อนี่เห็ดหลายหลายพี่น้องเห็ดบ้านนี้บ่ได้เก็บยากเด้อคันเพิ่นขึ้นถ้า ชุ่มชื้น ขาเพิ่นก็สิขาบักใหญ่พุ่นเด้พี่น้องเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ขาบักใหญ่พุ่นเด้นี่ พุ่นน่ะ เห็ดเผิงคักๆนี่ล่ะ นี่ เห็ดเผิง ขาบักใหญ่ นี่ กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่าข่อยบ่อั่นเพิ่นหม่องที่ท่องเที่ยวเนาะ ข่อยก็สิเอาตั้งไว้คือเก่าก็ไปโลกของเพิ่นออกมาแต่ก็บ่เป็นหยังแต่มันก็โลกได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ขี้ถี่ดอกนี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นบ่ขี้ถี่ดอกพี่น้อง นี่จั่งซี้เจ้าเห็นบ่ แต่เห็ดดอกใหญ่ๆ พี่ เอ็ดเลดอาลาดอยู่บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อพี่น้องถามว่ากินได้บ่เห็ดอันนี้กินได้เด้อพี่น้องเป็นเห็ดเผิง เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งขาเพิ่นพู้นน่ะขาเพิ่น ขาไม่ใช่น้อยๆนะคะขาบักใหญ่นึงพี่น้อง นี่ ขาใหญ่พี่น้อง นี่เห็นบ่เห็ดพี่น้องเห็ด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  พี่ เห็ดหลายอยู่พี่น้อง ข่อยมาเที่ยวข่อยพาพวกเจ้ามาเที่ยวข่อยก็ยังพ้อเห็ดอยู่ มาเบิ่ง ไอ้ทางพี่ก็เห็ดแต่ว่าข่อยสิเบิ่งนี่อวบๆอันๆนี่อวบๆน้อยๆนี่พี่น้องนี่ อวบอัน นี่ นี่พี่น้องโอ้ยข่อยบ่ได้เอาถุงมานำ เขาก่อนสิข่อยสิเก็บอยู่ เก็บไปให้ลูกพี่อยู่นี่ นี่พี่น้องเห็ด เดี๋ยวข่อยย่างไปถามพี่เจี๊ยบเบิ่งว่าเพิ่นมีอั่นถุงใส่บ่ วะ เอาบักน้อยๆมาถามมึงเจ้าเฮ็ดหยังเลย Jag tittar svamp. Ser du? <laughs> บอกน้อยๆมาถ่ายว่าเจ้าเห็นหยังเพิ่นว่าหุ่นบ้านเก่าพี่น้อง บอกน้อยๆว่าเจ้ามาถ่ายหยังเพิ่นว่ามาถ่ายเห็ดซั่นดอก พี่เจี๊ยบมันกินได้อยู่นะมีถุงไหม ไม่มีถุงเลย
อืม
ก็เห็ดเห็ดปวกบ้านเรานี่แหละโอ้เห็ดเผิ่งบ้านเรานี่แหละ
อะไร ฮะ
ดู
แต่กันอยู่หวาน
ใครอยู่หวาน
เออ
<laughs> ไม่มีถุงใส่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหาถุงก่อน มีหรือเปล่าถุงนะพี่เจี๊ยบทำไมไม่มีถุงอ่ะ
ไม่มีไม่มีถือมา
เออว่ะ เมื่อพี่น้องพ่อเห็ดว่ามีถุงมา นี่อวบอวบอันอัน โอ้ทำไงนี่แต่เห็ดบอกเลอะเลย เห็ดหลายหลายเจ้าเบิ่งพี่น้องบ่ได้ถุงมา โอ้เสียดายว่ะ สองดอกก็กินอิ่มแล้วพี่น้อง บอกน้อยๆก็ถามข่อยว่า เจ้าเฮ็ดอีหยังเจ้าเบิ่งหยังเพิ่นว่า ข่อยเบิ่งเห็ดซั่นน่ะโอ้เห็ดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่มีถุงเพิ่นก็บ่แพงดอกภาษาเห็ด ว่าไม่ได้เอาถุงมาจริงว่ะ
อืม
ทำไมเป็นแบบนี้ว่าในรถมีถุงหรือเปล่า ขุนยางเบิ่งบ้านเก่าเพิ่นพี่น้อง พี่เจี๊ยบเดินไปเอาถุงไหม
อือฮึที่ไหนที่รถ
เออ
มีเหรอ
ก็คงมีมั้ง
อืมเก็บไว้เก็บนี้
นี่พี่น้อง ฮะ
เก็บหมาไม่ขี้มันเยี่ยว
หมาขี้มันเที่ยวแล้วมาทางนี้ ลอดใต้ตรงนี้ไปดูซิ อันนี้หมองเตา เผาเพิ่นเด้อพี่น้อง Kan jag gå sådär eller?
Ja.
Kan jag ไอ้ kan gå sådär eller?
Ja.
Ja, tack.
Välkommen.
<laughs> อันนี้ก็อันนี้เก่าเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่รถเก่าเพิ่น ข่อยถามเพิ่นว่าให้ข่อย ผ่านไปนี้ได้บ่ หมู่บ้านก็งามงามพี่น้อง ผู้ชายก็รอ อันนี้แอปเปิลตัวนี้พี่เจี๊ยบต้นแอปเปิลพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมแอปเปิลให้เบิ่ง นี่แอปเปิล อะไรนะพี่เจี๊ยบ อืม Jobbar du här eller?
Ja.
Jaha.
Hej. Här inne.
Jaha.
Det är bara att gå in.
<laughs> เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ้านเขาอยู่หม่องนี้เจ้าเขาไปเบิ่งแหน่เพิ่นว่าอยากทอวิดีโอ Du kan visa.ก็
Ja.
visa då.
Ja.
Vad ska jag titta?
Yes. Kom in här.
Ja. นี่
Och här bor jag.
ผู้บ่าวเพิ่นว่าไปไปเที่ยว บ้านข่อยบ่
Jag och min fru.
Men du bor här eller?
Jag bor här. Ja, jag, jag och min fru bor här. Hon är iväg på och syr lite nu, så hon är tillbaka snart.
Jaha. Ja, ja. Ja,
Men eh,
นี่เขาเขาอยู่นี่พี่น้อง
så har vi här piskorna när barnen inte
Vad sa du någonstans?
Piskor. Där, när barnen inte beter sig så slår vi dem med de där.
อ๋อ
Ja.
อ๋อนี่เพิ่นอยากอันให้ข่อยถ่ายเพิ่นว่ามาเบิ่งถ่ายในบ้านข่อยแหน่
Ja. Ja.
อืม
Den här köket วะ
Ja, här har vi köket.
อันนี้เตาเก่าเตา
Eh, spisen.
เก่า
Den fungerar inte för tillfället, men eh, så vi har problem att laga mat, men Vi jobbar på att fixa den. Så
เพิ่นว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นี่พักอยู่นี่บ้านเพิ่นเด้นี่
här har vi
Den här vad är det då?
Här har vi en kista. Sen har vi även en...
Lämna grejer eller? Den här på
Ja, man kan lämna lite vad som helst där i.
Ja, sofa.
Sen har vi även en säng man kan hyra ifall man kommer eh, från eh, någon annan stad, kanske är på väg mot Stockholm till exempel, så kan man...
Jaha, man kan ta ut eller? Ta ut säng eller?
Ja, den, den går att skjuta ut exakt.
Ja, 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 ja.
Eh, för betalande gäster så har vi de här där, så de får sova i.
Mm.
Annars sover eh, jag i soffan och min fru sover på golvet och barnen också.
Jaha, så kollar vi här.
Ja, jajamän.
Men varför vi kan komma med skor sån där?
Ja, men då vi städar efter under efter, så det,
Ja.
det är bra.
Jaha, du sover sån där.
Ja.
Men du Sven eller?
Vad sa du?
Varifrån kommer du?
Ja.
Sven?
Ja. Ja.
Jaha.
Och så även ifall vi kollar här.
อันนี้เพิ่นมาโชว์ว่าบ้านเก่าเพิ่นเป็นจังได
Så spädbarn, alltså de unga som är mellan kanske noll och två år, de sover här. I,
Vad sover de?
de sover i här. Så att det är bäddat i...
Jaha, ปีสองปี เปิดให้เขาดู
Exakt.
เพิ่นว่าเด็กน้อย
Jajamän.
มา
Då sover man i...
มานอนอยู่ในนี่ก็ได้
Exakt. Man drar ut den, man drar ut den och så sover barnet där i.
อัน เอาเอาออกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นอน นี่เพิ่นเว้าให้ฟังว่า เอาออกแล้วก็นอน นอนตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เออ นอนตรงนี้เนาะ
อ๋อ
เออนั่นคนเขามาเบิ่งอันนี้เตารีดเด้อพี่น้อง
อืม
Kök gamla kök นี่เตารีด Den här sticka วะ
Ja.
<laughs> เตารีดเพิ่น
Duschar du då?
Visa
Vad sa du?
Duscha?
Duscha
Duscha? Det gör vi utomhus med bara vatten.
Aha.
อ๋อเพิ่นไปเพิ่นไปอาบน้ำข้างนอกเพิ่น
Ja. Man får tvätta sig i badballen där ute.
Kunde de bo i ett sånt här? Aha.
Jaha
Mm.
Ja.
อ๋อ det är bra då.
Ja.
Mm.
นั่นผู้ใดก็เข้าไปเบิ่ง
Det är mysigt där inne.
Ja.
Ja.
โอ้ย
อื ม
Det tack för att visa.
Tack. Tack så mycket för att ni kom.
Tack. เอองาม
เขาล้างตัวที่นี่ไง
เออ
เขาซักผ้าตรงนี้ไง
เขาซักผ้าตรงนี้อาบน้ำที่นี่ แล้วก็ Den här får tvätta va?
Ja, exakt. Vill ni, vill, vill ni prova att testa?
Hur man tvättar då?
Vill ni testa?
อ๋อ
Ja.
เพิ่นเพิ่นสิโซ่ว่าซักผ้า จังได
Ska jag visa eller vill ni, vill ni testa själva?
Ja, du kan visa. Jag vet inte hur man gör.
Ta trasan så här.
อ๋อ
Och så doppar den i vatten här.
อ๋อเพิ่นว่าผ้า เพิ่นสิซักให้เบิ่งเด้บัดนี้เบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได
Den hela vatten. Sen så drar vi den på den här brädan.
ซักเพิ่น
Upp och ner.
โอ้ซักผ้าเพิ่นซักผ้าให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยฝรั่งซักผ้าให้เบิ่งโอ้เพิ่นโชว์ซักผ้าพี่น้อง
Sen så kommer vi ur vattnet. Mm.
Jaha.
Så har vi den här bilen här, eller bilen här.
อืมเพิ่นโชว์ซักผ้าเอาพี่เจี๊ยบมาจับกล้องซิจะโชว์ซักผ้าให้ดู Nu jag ska visa det Hur Thai gör
Vill du också testa?
อ๋อ Du kan stå där och titta. เดี๋ยวพี่เจี๊ยบทำขึ้นอย่างนี้เออ
อืม
ไทยซัก ไทยสิซักผ้าให้ฝรั่งเบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง
Ja.
นี่เบิ่งเด้อไทยสิซักผ้าเด้อบัดนี้ว่าหันฝรั่งซักแล้วบัดนี้ไทยสิซักจังซี่เด้ไทยดมเยอะสุดได้ให้เห็นมันด้วยนะพี่เจี๊ยบ
อืม
เออ นี่ไทยดม visa så där och man smutsig så där vi tittar så där vi gör så där เนี่ยเดี๋ยวนี่เยอะสุดแล้ววะอันนี้ฝรั่งเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้อง นี่
อืม
ซักผ้าสมัยเก่าบัดนี้ทุกข่อยก็สิเฮ็ดจังซี่นี่ทุกข่อยสิเฮ็ดจังซี่ นี่บัดนี้
อืม
สิตากได้บัดนี้ ตากซิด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 จังซี่ซิดบัดนี้
Ja, så.
เดี๋ยวจะ visa
Det var jättebra.
คันย เดี๋ยวคันย visa det นี่ข่อยก็สิ visa เดี๋ยวเอาไปนะ
Kanske var.
โทรโทรศัพท์พูด
Ja.
ไม่มีเพื่อนให้พี่น้อง
Jag
โอ้ไทยกับฝรั่ง นู่นเด็กรอดอ่ะ
Tack så mycket.
ทักเฮาโซ่ทั้งสองคนนะพี่น้องว่าไทยซักผ้าจังไดฝรั่งซักผ้าจังไดนะพี่น้อง Tack så mycket tack อันนี้ผ้าเพิ่นเด้ออันนี้เฮ้ออันนี้แนวหนีผ้าพี่น้องนี่ยากยากเด้ออันนี้ก็เพิ่นดังไฟใส่ฟืนอันนี้ห้องขี้ห้องส้วมนะพี่น้องเนาะ
Tack så mycket.
อืม
เพิ่นก็ยืนเพิ่นก็เพิ่นพักอยู่นี่เพิ่นโซ่เพิ่นไว้แต่โซ่คนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพนมรูปรอเลยเด้เนี่ย <laughs> ไปโซ่ซักผ้าเสยโอ้พี่เจี๊ยบถามมันสิมันมีถุงไหมอยากเก็บเห็ดอ่ะ
มันไม่มีหรอกมันมาโชว์เฉย
นี่นี่นี่มาทางนี้สิ
ๆโชว์เฉยๆมัน
มันโชว์เฉยๆเหรอ
เออ
โอ้
โชว์ว่ามัน
อยากได้เห็ดเออมันก็โชว์เนาะ
อยู่ตรงนี้อะไรเข้าไป
เออตามหลักเขาไม่ได้อยู่หรอกแต่มันบอกว่าเมียมันอยู่อยู่นะ
อยู่มันนอนเมียมันนอนเมียมันนอนข้างล่างมันนอนบนโซฟา
เออ อันนี้เข้าไปดูข้างในข่อยบ่เข้าไปเด้อพี่น้องอันนี้ก็บ้านเก่าเด้อพี่น้องแต่เขาก็เฝ้าอยู่นี่ล่ะเบิ่งส่งอันนี้เป็นดอกไม้เป็นที่นั่งเล่นชม เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เฮาเฮาโซ่จังซี่ก็ได้ดอก โซ่ไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเข้าไปก็ได้ เฮาบ่ต้องเข้าไปก็ได้อันนี้ก็สิย่างออกไปหม้องเก่าพี่น้อง หม้องที่เฮาเข้ามาว่าหั่นล่ะ
บอกนอนนอนโซฟาเมียมนอนกับพื้น
เออมันนอนโซฟาเมียมันนอนกับพื้นมันบอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หม้องที่เฮาย่างทายมาบางหัน อันนี้เป็นอะไรนี่ทางอะไรนี่
โทรศัพท์
อ๋ออันนี้เป็นโทรศัพท์ อันนี้มันเป็นทางอะไรไปลึกๆเนี่ย
ทางไปดูข้างล่างไงที่เราเต้นรำมาก่อน
นะ ไปเบิ่งข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะว่างหันกะ พ่อเฮ็ดตื่นเต้นหลายอย่างเด้อพี่น้องมา เทั้งพ่อเฮ็ด เอออันนี้เป็น sommarstuga อันนี้สิเป็นบ้านน้อยเด้อพี่น้อง หมู่บ้านนั่นหมู่บ้านน้อยที่ไอ้ kolonistuga เมื่อก่อนไงพี่เจี๊ยบ เออเป็น kolonistuga เนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็สิออกไปนี่ทางนี้ก็สิออกไปนี่
อืม อืม
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบรออยู่นี่แป๊บนึงหนูเดินไปแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน นี่พี่น้อง มองนี่เลี้ยงกระต่ายพี่น้องโอ้มีกระต่ายด้วยมาดูสิ มีกระต่ายด้วย โอ้ นี่ เฮ้ เฮ้กุมาร อุ้ยมีกระต่ายด้วย พี่เจี๊ยบตรงนั้นจะเป็นไหน อุ้ยมีกระต่ายด้วยที่เลี้ยงกระต่ายด้วย
มีกระต่ายมีม้ามี
นี่ตัวนี้เป็นหมูค่ะ อันนี้เป็นฟาร์มกระต่าย เพเล เอาเซียนเน พริเกน นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านข้างล่างเป็นหมูน้ำ อันนี้เป็นบ้านกระต่ายพี่น้อง หนูจะขูดไปไหนลูก อุ้ยหนูจะขูดไปไหนคะ จะขูดไปไหนคะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวขอเสียท้ายเบิ่งใกล้ๆนี่ กระต่ายนั่งตองมองแตงแมงอยู่ พุ่นหมู่หนึ่ง โอ้เพิ่นขูดหู้พี่น้องอันนั้น มองหันก็สิเพิ่นเพิ่นเป็นคลอดลูกเนาะพี่น้องเนาะถ้าอาหารเพิ่นก็สิอยู่ข้างใน เพิ่นสิเฮ็ดบ้านอาหารไว้ข้างในพี่น้อง เพิ่นอยากออกมาเล่นเพิ่นก็สิออกมา เออเขาทาอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้กระต่ายมันขึ้นเล่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กระต่ายขึ้นเล่น โอ้กระต่ายฝรั่ง ไม่ใช่กระต่ายป่าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูตัวนี้ ตัวนี้นั่งกงเกียวข้างในนี่ก็สิเป็นนั่น มองอัน หม้องเพิ่นอันอาหารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่ตั้งหลายตัว นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ใครอยากกินอาหารก็คือเข้าไปเฮ้ยจังไดเฮ้ยว่าจังไดเป็นจังไดพี่น้อง นี่ ยามฝนเพิ่นก็สิเข้าบ้านเพิ่นได้เนาะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย นี่ ฮะ ถ่ายรูปคนเหรอคนมาจากไหน อ๋อ นั่นพี่น้องเพิ่นก็แต่งตัวชาวเขาเพิ่นไปชาวหมู่บ้านเก่าเนาะ ไปแล้วไม่ใช่นั่น ตรงนี้จะเป็นบ้านของกระต่ายค่ะ บ้านกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กระต่ายเพิ่นเฮ็ดเป็นกรงไว้ คนมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ Snälla mat เพิ่นเขียนบอกว่า Snälla mata ut inte เขาบ่ให้เขาบ่ให้ บ่ให้เอาอาหารให้ให้กระต่ายเด้อพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งได้แต่บ่ให้อาหารเนาะเพิ่นก็มีอาหารของเพิ่นอยู่ เพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่น พุ่นเพิ่นก็มีเฟี้ยงแห้ง ของแห้งแหละเนาะพี่น้องเนาะ คนก็เข้ามาหลายหลายๆ น้องเฮามาก็พามาเห็นหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็พามาเห็นหลายๆอย่างมื้อนี้ตื่นเต้น ตื่นเต้นหยังพี่น้องฮู้บ่